สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการเตรียมดินปลูกแตงกวายังไงให้ลูกดกนะครับ ก็วิธีการเตรียมดินก็ ข้อแรกเลยเราก็ ก่อนที่จะมาเป็นร่องแบบนี้นะครับ เราก็ไถดะไว้หนึ่งรอบ แล้วก็ไถแปรอีกหนึ่งรอบครับ พอไถแปรเสร็จปุ๊บ เราก็ ยกร่องครับ ความกว้างของร่องก็แล้วแต่ครับว่าแต่ละพื้นที่จะสะดวกแบบไหน สำหรับสวนของผม ก็ ทำร่องคู่ครับ ทำร่องคู่แบบนี้ครับ มีร่องน้ำอยู่ตรงกลางครับ บนเนื้อร่องบนสันร่อง ความกว้างอยู่ประมาณ 1.50 เมตรครับ เพราะว่าที่มีร่องน้ำเพราะอะไร เพราะว่าตอนที่เราทำตอนนี้เป็นหน้าแล้งครับ แต่พอเราทำไปเรื่อยมันอาจจะมีพายุฤดูร้อนหรือฝนตกมาได้ครับ ถ้าฝนมันตกเยอะ มันก็จะทำให้น้ำขังแปลงครับ ถ้าเราไม่มีร่องระบายน้ำมันจะทำให้แตงกวาเราเฉาตายได้ครับ ส่วน เพื่อนๆจะบางคนสงสัยว่าดินไม่ละเอียด ทำไมถึงไม่ทำให้ดินละเอียดถึงไม่ใช้รถตีดินตีดินให้ละเอียด การทำให้ดินละเอียดนะครับมันจะเป็นข้อเสียอย่างมากครับ ข้อเสียก็คือ ดินละเอียดปุ๊บทำให้ดินมับตัวไวครับ เนี่ยครับถ้าดินละเอียดแบบนี้ครับ กำลังสวยครับ ส่วนมีก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับเราเอาไว้ทับผ้ายางได้ครับ ถ้าดินละเอียดมันทำให้มับตัวไว แต่ข้อเสียของดินก้อนใหญ่ก็คือเวลาเราปลูกมันจะปลูกยากครับ แต่ว่าพอเรา มีสายน้ำหยดแล้วให้น้ำไปแล้วครับมันก็จะทำไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่เท่าที่ผมทำมานะครับ แตง ดินก้อนใหญ่แบบเนี้ย จะได้ผลผลิตดีกว่าครับ แล้วก็ทำให้ลูกดก เพราะว่าแตงกวา เราคุมผ้ายางหนึ่งครั้งครับ ปลูกได้ประมาณ 5-6 ครั้งครับ คือปลูกซ้ำหลุมเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ทำ ดินให้ละเอียด ป่นแบบละเอียดมากๆครับพอเราให้น้ำไปแล้ว รดน้ำตามสายน้ำหยดไปแล้วอะ มันทำให้ดินมับตัวลงไว แล้วเวลาเราปลูกได้ประมาณ1ครั้ง2ครั้งดินก็จะแข็งนะครับ พอรอบต่อไปแล้วก็จะปลูกไม่ได้ครับเราก็ต้องมาทำการรื้อแปลงไถใหม่ มันก็เลยทำให้การเป็นการเปลืองต้นทุน แล้วดินแบบนี้ครับ เวลาเราใช้ไปปลูกไปเรื่อยเวลาเราจะทำครับเราก็ต้องเขี่ยก้อนใหญ่ออกอยู่แล้วครับ เอามาทับผ้ายาง ครับส่วนวิธีการปลูกแตงกวาให้ลูกดกก็ ก่อนจะปลูก เราก็หว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยสูตร15 15 15 3ตัวครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แต่ ถ้าจะให้ดีก็เป็นของพวกยาล่าอะไรครับยาล่าดีสุดแล้วครับ ส่วน ปุ๋ย อินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับแล้วแต่จะหาได้ครับ ถ้าเราไม่หว่านปุ๋ยเคมีก็ได้ใช้เป็นขี้หมูก็ได้ครับขี้ไก่ก็ได้ ก็จะดีครับแต่ทีนี้ว่า เหมือน ก็ดีแบบดีพักหนึ่ง ก็พักหนึ่งแต่ความแบบต้นแตงกวามันจะงามสู้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเรามีทุนเยอะๆเราก็ใช้2อย่างปนกันได้ครับ ว่าโรยไปเลยครับ โรยตามแปลงตลอดแนวแปลงแบบเนี้ยโรยยาวไปเลย แล้วก็ค่อยมาลดน้ำที่หลัง ครับห้ามรดน้ำก่อนครับเพราะถ้าเรารดน้ำก่อนแล้ว ดินมันจะทรุดลงไป มันทำให้ ดินมับพอว่านปุ๋ยไปแล้วปุ๋ยมันจะกระจายไปที่อื่นหมด ถ้าเราว่านแบบเนี้ยปุ๋ยมันจะลงไปในร่องหมดเลยครับและพอเรารดน้ำตาม ดินมันจะมับ ไป ทำความชื้นความชื้นมันก็จะไปละลายปุ๋ย พอเราปลูกแตงกวาไปแตงกวาพอมันเกิดนะปุ๊บประมาณ 6-7 วันมันรากมันเริ่มยาว มันก็สามารถกินปุ๋ยได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ว่าทำให้แตงกวาลูกดก เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการวางสายน้ำหยดแล้วก็คลุมผ้า ว่าคลิป ว่าทำแบบบ้านผมทำแบบไหน คือทำง่ายๆครับไม่ต้อง ทำอะไรครับเยอะแยะว่าต้องมาทำแบบละเอียด เพราะเราต้องคิดว่าเราทำเชิงการค้าครับ ถ้าเรามาทำแบบละเอียดทุกขั้นตอนแบบเนี้ยมันจะไม่ทำแบบให้เราประสบความสำเร็จได้ คือเราก็ทำให้ถูกต้องครับแต่ว่าไม่ต้องแบบว่า แบบสักนิดนึงไม่มีอะไรติดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับคือดินต้องละเอียดทุกก้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราทำแบบนั้นนะครับ สมมติถ้าเราทำ1ไร่ ถ้าเราทำแบบนั้นนะครับเราเสียเวลาทำเป็นเกมพื้นที่อ่ะถ้าทำคนเดียวอ่ะ เป็นเดือนก็ไม่เสร็จครับ แต่อย่างเงี้ยผมทำประมาณ1ไร่นะครับ เนี่ย1ไร่1ไร่แตงกวา1ไร่อยู่ประมาณ 2,500 หลุมครับ ครับ ทำ1ไร่แบบเนี้ยครับ ผมทำคนเดียวเนี่ย คลุมผ้าเนี่ย ไม่เกิน3วันหรอกครับเสร็จ เพราะ มันคุมง่ายครับเพราะมันมีดินก้อนใหญ่ๆแบบนี้ครับ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ครับ เราก็เอามาทับผ้ายางได้เลยครับ เราไม่ต้องไปหาดินหาจอบมาก้นทับผ้ายาง แล้วถ้าเกิดต่อไปเราใช้จอบ ก้นดินป่นๆมาทับนะครับ เดี๋ยวพอเราฝนตกมาลมแรงๆตีปุ๊บผ้ายางมันก็จะหลุด ทีนี้ต้นแตงเราก็จะขาดได้ครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีคำแนะนำ มีประสบการณ์การปลูกของผมก็ หลายปีครับทำมา7-8 ปีครับ แต่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน ที่ทำแตงด้วยกัน คนทำมาหากินเหมือนกัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ